สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวไอเทม reward จากอีเวนต์ Deck the Palms Event นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยเราไม่ต้องทำ quest เหมือนอีเวนต์ที่ผ่านๆมาเหมือนกับ Forever Friend Event นะครับ แค่เราล็อกอินก็ได้ไอเทมเลยนะครับ ก็เหมือนแบบเป็นฟรี stuff ไปเลยเนาะ quest ก็ไม่ต้องทำ ใช่ ซึ่งไอเทมที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับ เป็นไอเทมจาก week แรกนะครับ ก็มีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนั่นเองนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นที่ปิดหูขนฟูเนาะ ก็จะเป็นเหมือนแบบที่อุดหูฤดูหนาวอะไรประมาณนั้นก็น่ารัก เดี๋ยวต้องไปดูใน Cat Mode อีกทีนะครับ ชิ้นที่สองนะครับเป็นบอร์ดแม่เหล็กทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ ชิ้นที่สามนะครับก็จะเป็นแม่เหล็กโลมา แล้วก็จะแบบเป็นแบบเขาเรียกไง magnet อะ เออ ชิ้นที่สี่นะครับก็จะเป็นตู้ไปรษณีย์บ้านจิ๋วสุขใจ น่ารักนะผมชอบมาก เพราะว่าปกติอะผมรู้สึกว่าของ The Sims เองอะ มันไม่ค่อยจะมีแบบ colorful ขนาดนี้ไง ใช่ น่ารักๆ และชิ้นสุดท้ายนะครับของ week ที่หนึ่งก็จะเป็นต้นปาล์มใบเฟิร์นเทศกาลนั่นเอง ก็จะเป็นต้นปาล์มนั่นแหละที่มีไฟหลากสีเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของไอเทมทั้งหมดกันนะครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับจะอยู่ในหมวดหมวกเนาะ แล้วก็กดไปที่พิเศษครับ แล้วก็รางวัลกิจกรรมนะ เราก็จะเจอกับไอเทมนี้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดกันครับ นี่นะครับก็จะเป็นที่ปิดหูเนาะ ก็ feel เหมือนหูฟัง headphone แต่ว่ามันไม่ใช่หูฟังไง มันคือที่ปิดหูแบบกันหนาวอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะมีสีอยู่ให้เรา หก สีนะครับ มีสีขาวนะ มีสีฟ้า เออ สีฟ้าก็จะน่ารักๆหน่อย ต่อไปนะครับก็จะเป็นสีชมพูเนาะ แต่ไม่ใช่ชมพูจ๋าขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นสีดำ อันนี้ก็จะแบบ feel เท่ๆหน่อย เป็นแบบชุดกันหนาวสูทดำอะไรประมาณนั้น กันหนาวแบบโค้ทดำ เออ สีต่อมานะครับก็จะเป็นสีแดงเนาะ แต่เป็นสีแดงแบบคริสต์มาสอะ ไม่ใช่สีแดงแบบจ๋าขนาดนั้นนะ เป็นสีแดงแบบคริสต์มาส แล้วก็ต่อไปนะครับ สีสุดท้ายก็จะเป็นสีเขียวเนาะ ก็เป็นสีเขียวแบบคริสต์มาสก็น่ารักมาก แต่ว่าถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมก็จะเลือกใช้สีขาวนะครับ เพราะว่าเออมันก็น่ารักอยู่แล้วเนาะ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมชิ้นแรกนะครับของ เอ่อ Deck the Palms Event เนาะ
อา
ส่วนไอเทมที่เหลืออีก สี่ ชิ้นนะครับ ก็จะอยู่ใน Build Mode นั่นเองเนาะ ให้เพื่อนๆกดไปที่รูปเก้าอี้เนาะ แล้วก็กดไปที่ลูกศรครับ กดไปที่พิเศษนะ แล้วก็รางวัลกิจกรรม กดติ๊กถูกได้เลยนะครับ ไอเทมทุกอีเวนท์ที่เราเคยทำมาก่อนในอดีตนะก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นบอร์ดแม่เหล็กทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกเลยนะ เป็นแบบทะเลอะ เป็นแบบ เอ่อ ไบโอมแบบทุ่งสะวันนาฝรั่งหน่อยเนาะ แล้วก็มีเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ เป็นเหมือน feel แบบ แม่น้ำ ขุมน้ำ อะไรประมาณนั้น ก็คือสวยมาก feel หุบเขาหน่อยๆ และแบบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ เอ่อ หิมะนะครับ ก็คือแล้วแต่เลือกเลยว่าเราแบบชอบแบบไหน ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแบบกรอบว่างเปล่า แต่ว่าก็มีแบบที่ให้ติดแม่เหล็กเนาะ แต่ว่าจะมีแค่สีกรอบที่เปลี่ยนไปนั่นเอง ก็สีก็จะมีอยู่สี่สีนะครับ มีสีตามนี้เลยเนาะ อ่า แล้วก็บอร์ดนะครับสามารถขยาย เออ ย่ออะไรก็ว่ากันไปได้นะ ชิ้นต่อมานะครับเป็นน้องโลมานั่นเอง ก็เอาไว้แปะแม่เหล็กตรงบอร์ดนั่นเองนะครับ ก็สามารถ ขยายให้น้องเป็นโลมายักษ์ได้อะไรได้นะ จะแปะผนังก็ได้นะ ก็ให้ฟีลคนละแบบกันนะ จะแปะให้ไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ อ่า แม่น้ำ ไม่ใช่ภูเขา ไปอยู่ในแม่น้ำอะโลมาอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็น่ารักดีนะครับ ส่วนโลมาเนี่ยน้องจะไม่มีสีให้เปลี่ยนนะ ก็มีแค่สีนี้แหละ ก็สวยเลยนะครับทุกคน ทุกคนว่าไงกันบ้าง ส่วนตัวผมชอบเนาะ อ่า เห็นว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะมีความแบบ winter winter ที่มันออกแบบทะเลๆหน่อยก็เลย เออ รู้สึกว่ามันก็สวยดี ก็เลยพามาแบบ พามารีวิวที่ซูรานี่เนาะ ใช่ ไอเทมต่อมานะครับ ก็จะเป็นตู้ไปรษณีย์นั่นเอง ซึ่งตู้ไปรษณีย์เนี่ยก็จะมีสีให้เพื่อนๆเลือกอยู่ ห้า สีนั่นเองนะครับ นี่เลยก็จะเป็นแบบเหมือนจะเป็นฟีลคนละ mood แตกต่างกันไปเนาะ นี่เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลย ห้า สี ตู้ไปรษณีย์อันแรกนะครับ จะมีความแบบ เออ เป็นไม้ๆแบบเหมือนฟีลในเมืองหน่อยเปล่า ก็จะมีความน่ารักๆหน่อย เออ ตู้ไปรษณีย์สีที่สองนะครับ ก็จะแบบ แต่มีความเป็นแบบเขียวๆหน่อย ฟีลแบบสีเขียวมิ้นท์นะ ก็สวยดีนะ แต่น่าจะเอาไปไว้ในบ้านป่าๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่รู้มันก็แล้วแต่คนใช้นะครับทุกคน ส่วนตู้ไปรษณีย์สีที่สามนะครับ ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลโอ๊กๆหน่อยอะ สีเหมือนลูกโอ๊กนะครับทุกคน ก็หลังคาก็คือสวยเลยล่ะ มันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะ พูดไม่ถูก แต่ว่าหลังนี้สวยนะ น่าจะเหมาะกับการแบบเอาไปอยู่ใน ไบโอม ทุนดราเมื่อกี้อะ เออ ที่มันเป็นหุบเขาสูงๆ ที่มันเป็นหุบเขาสูงๆสวยๆนะครับ ก็คือสวยเลยล่ะ เลิศมากนะ สีต่อมานะครับ จะมีความแบบน้ำแข็งๆหน่อยอะ เอลซ่าหน่อย เออ นั่นแหละ เป็นตู้ไปรษณีย์แบบสีฟ้าๆนะครับ ก็สวยมากนะ เป็นแบบน้ำแข็งย้อยลงมาหินงอกหินย้อย สรุปไม่ใช่น้ำแข็งแต่เป็นไฟ แต่มันเหมือนน้ำแข็งอะทุกคน ใช่ มันจะเป็นน้ำแข็งแหละ เพราะว่าตรงปล่องไฟเห็นเปล่า ก็จะมีความแบบมีน้ำแข็งละลายหน่อย หลังคาก็มีความขาวๆน้ำแข็งเนาะ เออ สวยมาก และสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบ เออ คริสต์มาส อ่ะ คริสต์มาสคริสต์ใจเนาะ เป็นฟีลแบบ เออ มีน้ำแข็งเหมือนกันนะ แต่ว่าจะมีไฟแบบคริสต์มาสแทนน้ำแข็งย้อยเนาะ สวยมากนะครับทุกคน ใครที่ชอบอันไหนก็ใช้อันนั้นแหละ มันสวยจริงนะ ตู้ไปรษณีย์แบบนี้คือแบบสวยอะ เออ ชอบ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของต้นปาล์มนั่นเอง ซึ่งต้นปาล์มเนี่ยก็จะเป็นแบบฟีลต้นปาล์มหลากสีหน่อยนะครับทุกคน เออ ก็ ก็น่ารักอยู่นะ แล้วก็สวอตอื่นๆก็จะเป็นเหมือนแบบต้นปาล์มเฉยๆก็มีเนาะ แล้วก็จะแตกต่างกันตรงที่สีไฟที่ประดับตรงต้นปาล์มนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบว่าจะเอาให้แบบต้นปาล์มติดไฟสีไหน หรือว่าจะไม่ติดไฟ หรือว่าจะเป็นสองสีสลับกันอย่างงี้ ก็มีให้เลือกเจ็ดแบบนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูเนาะ ไหนเราลองแบบเป็นกลางคืนหน่อยสิ อ่า ต้นปาล์มก็จะมีความแบบ เออ สว่างขึ้นมานะ ฟีลเหมือนแบบต้นปาล์มที่อยู่ตามร้านอาหารกลางคืนริมทะเลอะทุกคน ก็คือสวยนะ เออ สวยจริงนะ ชอบมากเลยอะ มันทำให้รู้สึกอบอุ่นน่ะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับต้นปาล์มที่ติดไฟคริสต์มาส ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไอเทมรีวอร์ดจาก Deck the Palm Event เนาะ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย